3 อย่างที่บล็อกคุณไว้ทำให้คุณไม่มีทางรวยเลยในชาตินี้ครับ ข้อที่ 1 เลยคือใช้เงินอนาคตหรือเป็นหนี้ผมไม่ได้บอกนะฮะว่าทุกหนี้เป็นหนี้ที่ไม่ดีคือหนี้นี่มี 2 แบบ คือหนี้ดีกับหนี้ไม่ดีหนี้ดีคือหนี้ที่ทำแล้วทำให้คุณเจริญเติบโตมากขึ้นอย่างตอนนี้โอ้โหธุรกิจคุณเนี่ยกำลังเจริญเติบโตมากเลย แต่คุณต้องการเงินลงทุนมาซื้อเครื่องจักรเพิ่มเพราะว่าลูกค้าต้องการรายการต้องการสินค้าด่วนคุณต้องเพิ่มรายการผลิตอันนี้เป็นหนี้ดีคือซื้อมาแล้วคุณทำของแล้วคุณส่ง หรือว่าบางคนเนี่ยจบม.6 อาจจะไปกินเงินเดือนแค่ 9,000 10,000แต่ถ้าเกิดสมมติคุณจบปริญญาตรีคุณได้เงินเดือน 20,000 30,000 คุณจำเป็นต้องกู้กยศมาเพื่อพัฒนาให้ดีขึ้น คุณมีโอกาสมากขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นหนี้ดีคือหนี้ที่อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกเติบโตขึ้นหนี้ที่ทำให้คุณมีความรู้มากขึ้นหนี้ที่ทำให้คุณค้าขายได้มากขึ้นนี่คือเรียกว่าหนี้ดี แต่หนี้ที่ไม่ดีคืออะไรหนี้ที่ไม่ดีคือหนี้ที่ซื้อมาแล้วมูลค่าของสิ่งนั้นลดลง คืออาจจะเป็นโอ้ตอนนี้โทรศัพท์มือถือออกใหม่เขาให้ 0% เลยนะเอาซะหน่อยวะหรือว่าอยากได้ทริปท่องเที่ยวต่างประเทศนี้ก็มีที่ท่องเที่ยวนะครับเที่ยวสงกรานต์นี้ผ่อนเสร็จสงกรานต์หน้านะครับคือ 10 เดือนหรือ 12 เดือนนะครับผ่อนยาวเลยนะครับบางคนก็ชอบแบบนี้บางคนกินอาหาร 1 มื้อเนี่ยผ่อน 3 เดือนเนี่ยนี่เขามีโปรบัตรเครดิตรูดอาหารบุฟเฟ่หรูๆโรงแรมปุ๊บผ่อน 0% 10 เดือนครับอาหาร 1 มื้อผ่อน 10 เดือนก็มีคือพวกนี้เป็นหนี้ที่ใช้ไปแล้วหมดไปหนี้ที่มูลค่ามันลดลงครับดังนั้นอย่าเป็นหนี้แบบนั้นพวกใช้เงินอนาคต โดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิตที่เป็นหนี้ลบนะอันนี้ไม่ work ครับข้อที่ 2 เลยคือประเภทไม่กล้าเสี่ยง คือผมไม่ได้บอกให้คุณเสี่ยงแบบคุณไปแทงสล็อตคุณไปเล่นประเภทคาสิโนนะครับแบบนั้นไม่ work แต่ต้องเป็นเสี่ยงที่เขาเรียกว่าแค่คุณ